หมออาหารการกินต้องดูแลหน่อยนะลุงเนี่ยคอเลสเตอรอลสูงมากเลย LD L D L อีกผมก็พยายามอยู่แล้วครับหมอแต่ช่วงเนี้ยมีแต่คนมาแก้บนด้วยไข่อย่างเดียวเลยเมื่อวานก็เจออีกลายถูกลอตเตอรี่มาแก้บนไปพันฟองอีกเจ้าสองพันฟอง ตั้งแต่ลอตเตอรี่พัดมันกลับมาเนี่ยแม่งไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยน้ำตาลในเลือดก็สูงด้วยนะคะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทําไมเขาชอบถวายแต่น้ําแดงไม่รู้ใครเป็นคนีเริ่มวหวานจะตายหา่าเต็มไปด้วยคาโบไให้เดตเชิงเดียวหมอยินมาว่ามันเริ่มมาจากการถวายเลือดมันก็แค่สีแดงเหมือนกันครับมันไม่ได้มีเฮโมโกลบินสักหน่อยหมอก็รู้ ดูจากฟิล์มแม็กซเลยแล้วปอดก็น่าเป็นห่วงค่ะสรุปง่ายๆเลยนะคะเลิกค่ะพวกปูลงบุรี่โอ๊ยหมอผมสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยครับผมไม่เคยสูบบุรี่เลยครับไอ้ชัดมึงจะบ้าเลยไงจุดทูบร้อยแปดอกอ่ะพักวโลก,กำลังร้อยคาร์บนจากการเผาไหม้มึงดูเลยงางขวาคุณจะตายหาหมดแล้วเจติกาเจติกาสาใจนนะดีๆไว้นะเบน เบริกนักกวักเดาณนักกวักเดาวโอ้ยจุดประทัดทำไมเนี่ยหูหลวงหมดแล้วเรื่องนี้หมอขอซีเรียสนิดนึงนะคะการนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นสาเหตุของทุกโรคถึงคุณลงใจยุหลายร้อยปีแล้วโรตฮอร์โมนก็ยังจำเป็นนะคะผมก็อยากนอนเหมือนกันครับหมอโอ้แต่สามรอบก็พอไม่ต้องถึงร้อยหรอกรลดให้ เอาูพูดไปควางอีกมึงเก่งของมึงอยู่แล้วมึงก็ยันมึงเลยป่าเคมีได้ที่ถูกมึงเองกูไม่เกี่ยวอะไรเลยกูไม่ได้โดนบรรดาลหาอะไรสักหน่อยกูเกิดก่อนตลาดาตุอีกเทลูเรียมบิบ๊กบัชกูไม่รู้จักจกูรู้จักแต่ทาาุดิรนามลมไฟโอเคถ้ากลางคืนโอทีหนักมากหมอว่าลองงีบช่วงกลางวันดีไหมคะโฟกัสที่ลมหายใจทำใจให้สบายสบาย ปล่อยวางทุกอย่างทิ้งไปก่อนหายใจเข้าออกเข้าโอ้ยออกมาน้ำสวยมากแต่ปีเนี้ยดูโชว์นี่มาสองร้อยกว่ารอบแล้วเปิดเอาแล้วโอ้ยดูแล้วไม่นดึกดูแล้ว,วถวายเจ้า,าจหัวหมูหัวหมูหหอ่ะเขาเป็นอาหารคีบเลยไหมหมอบอกกูคอเลสเตอรอลสูงต้องลดไขมันอิ่มตัวมาอะไรอีกแล้ว มาลายมันเป็นสัตว์แอฟริกากัวไม่เคยคิดตกัดจะได้เลยโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็จุดจังเลยเออมันอะาละก่อนอื่นแต่มันไล่อยู่กับผมผมไม่ได้อยากสักศิษหรอกจะสักสีมันกามคอมีศักสีแล้วต้องมีสุขภาพที่ดี <c oughs> ด้วยนะคะจะได้สักสิ์ศรไปนานๆ S <S ช่วงนี้หมอว่าลุงพอพางานลงหน่อยเนาะแอดมิดสักสองคืนนะคะขอคุณมากครับหมอค่ะติดต่อพยาบาลหน้าๆได้เลยค่ะอ้าแม่นางไปทำอะไรมาคะเนี่ยซัดกับโรสลอยมาตัวเต็กสิ่งพิเศษกันชนอย่างเดียวสองล้านลูกช้างกุนหนิงเลยะ รถชนเหรอทะเบียนอะไรเนี่ยไอตัวนี้ก็งมง่ายไม่เลิกเลยเออจริงถ้าเขาบนบานสารกล่าวกันได้ดังใจสมความปรารถนาเขาก็คงจะบนกันทั่วประเทศหรือไม่ก็ทั่วโลกถ้าเราไม่ได้ทำไว้แล้วมันจะได้ยังไงฝากไว้ให้คิดจเจริญพร